สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ไก่ฟ้าครับ เจอมาหลายวันแล้วเขาฟักไข่อยู่ครับผม นี่ฮะ สวยงามนะครับ อย่าไปทำอะไรเขานะครับผม นี่ หัวแดงเลย เห็นไหม สวยมาก ฟักไข่มาหลายวันยังไม่ออกเลย เชื่องด้วยนะครับตัวนี้ สวยงามมากครับ หน้าแดงเลย เมื่อไหร่จะออกลูกเลยเนี่ย สวยงามมาก วันก่อนเจอนกยุงนะครับ ป่าบ้านเรานี่อุดมสมบูรณ์มากครับ แต่หาไม่รู้ว่าตรงมันอยู่ตรงไหนนะครับ สวยงามจะตามไปถ่ายรูปมันหน่อย นี่ครับ ไก่ฟ้า เจอหลายวันแล้วตัวนี้ สวยงามครับ อย่าไปทำอะไรมันนะครับ กินก็กินไม่ได้ครับตัวนี้ ปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติครับ สวยงาม หน้าแดงเลย ไปแล้วนะ เดี๋ยวจะมาดูลูก มาอยู่